สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ สวัสดีบรรยากาศยามแปดโมงเช้า โอ้เท่า ดูเลย ตื่นก็ตาย ดูเลย ดูปิดโทรทัศน์เลยที โอ้พรทิพย์จับมันไว้ก่อนจะไปไหน มันจะไปไหน ที่ไอ้เกตาเซอร์ เอาไฟนี่แจ้งมังไดวะ เอาจะไปใส่ไฟมานะคุณ อีใส่มานั่นแหละ ว้าไปบืนจี้แล้วว้า ว้า ว้า ปามีปิดทีวีหน่อย แล้วสืบหญ้าสืบสับปะรดให้เจ๊ พรทิพย์ นี่รู้สึกว่าแดดจะแรงนะวันนี้นี่ เมื่อคืนกลับมาถึงบ้าน สามทุ่มครึ่งก็จะกินคงกินข้าวเสร็จ YouTube ขึ้นบนบ้านสี่ทุ่มหลับก่อนเลยที่นี่ YouTube พรุ่งนี้ไปโรงเรียนครับวันวันจันทร์ไปโรงเรียนด้วยค่ะเด้อ จะมึงยิงซัดยิงไม่ได้ล่ะ อ้ออีกแล้วครับโคกอ้ออีกแล้ว ตึงๆครับตึงๆครับ ตึงๆครับ ถ้ามึงเฮนี่ตกอีกได้นี่ถ้ามึงเด้อ มองมอง บะตองจี้บะตองจี้ง่าบะตองจี้ จูเลย บะตองจูโน่จูเน่เด้อไหนปอบอยู่ไหนปอบอยู่ไหน นาปอบคนน่ะ นาปอบ เออ โอ้โห โห โหโห
นี่นี่นี่
นาปอบก็นานะ ไก่นี่ใหญ่แล้วนี่ นี่บ่แม่นไก่เฮาเออนี่ บ่
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย
เจ้าน่ะอย่าหูก็คอยเจ้าน่ะ อันนี้ไม่หยอกกันแล้วสองเชือกนี้มาแรกๆนี้เอ้ยหยอกกันดีค่ะ แล้วแล้วขนุนลึงก็ยังไม่ออกนะครับ แต่ก็ควานก็ยังเก็บกวาด บริเวณขนุนได้ วันนี้น่ะ มูลช้างไม่เยอะนะวันนี้โอ้วันที่ไปตัดโอ้ยวันวันเสาร์น่ะ เยอะมาก วันนี้ไม่ค่อยเยอะนะวันนี้นี่ เสาร์เยอะจริงๆวันเสาร์น่ะโอ้ ระวินระเวียเลย สับปะรดสับปะรดช่วยอีกแล้วสับปะรด เอฟ ซี สนับสนุนผลไม้มาให้ แบ่งเบาภาระได้เยอะเลยแม่ เอฟ ซี อย่าจิตามไอ้อะวางขี่ วาง เอา YouTube ไปทิมไว้นะมาเตยอีกอ่ะ เออมึงกระเป๋ามึงพุ่น แม่ตะกูอย่างเด้อ
Đâu đây? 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 Đâu đây?
หอมยังหอมแม่ยังกันหอมแม่ยัง หอมยัง นี่ <laughs> มีการเช็ดอีก
Sao sao? Sao ha?
จีนึง
Ê ê.
หอมยัง
Yeah. Yeah. Lo lo. Yeah.
เฮ้ย ชอบทำงานเวลาแดดออกพยายโอดนี่คอยละโหน เก็บแค่เจวาดก็พอแล้ว วันนี้มีนี่ทำกับข้าว พะโล้นะคะพะโล้ พะโล้คอหมู มันมันอร่อย หอมหอมแล้ว ใส่อันนี้นะคะ ข้างหลังนี้จะลุกๆหน่อยเพราะว่าพ่อค้ายังไม่มาเอาลังเลย ใส่ไข่ พะโล้แบบใส่น้ำตาล น้ำตาลโตนดน้ำตาลปิ๊บเนาะไม่ได้ใส่น้ำตาลทราย ขอตัวทำงานก่อนนะคะสวัสดีค่ะกดไลค์ให้ด้วยด้วยค่ะเด้อขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่ช่วย สมทบสร้างบ้านให้กับพลายบุญส่งนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขอบพระคุณทุกๆคะแนนเลยที่รักและเอ็นดู เด็กชายบุญส่งนะคะที่รักและเอ็นดูควานเต้ยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคะแนนเลย มากน้อยก็ตามกำลังศรัทธาเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยให้กับ บุญส่งได้มีบ้าน ที่ ให้มีบ้าน หลบแดดหลบฝนกันเหมือนช้างเชือกอื่นๆเนาะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ